1บวก1นะครับ ถ้า left เท่ากับ right ก็มี 1 ตัว เพราะฉะนั้น right ลบ left บวก1คือจำนวนข้อมูลในช่วงที่สนใจจะค้นนะครับ ให้สังเกตว่าเนื่องจากเราคำนวณตัวตรงกลาง ถ้าค้นไม่พบแล้วเนี่ยนะครับ จะมีการลดช่วงลงทีละครึ่ง นั่นก็หมายความว่าค่าของ left ลบค่าของ right ลบ left บวก1เนี่ยนะครับ คือ n ในรอบแรกเนี่ย แต่ในรอบถัดๆไปเนี่ยนะครับ จะลดลงรอบละครึ่งหนึ่ง ก็ตัวอย่างเช่นนะครับ เราเริ่มด้วย1,000นะครับ รอบถัดมาก็เป็น 500นะครับ ถัดมาก็เป็น 125 ถ้ายังหาไม่เจอนะครับ ถัดมา662แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆครับ หาร 2 ทีละครั้งทีละครั้งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็น 0 อันนี้ก็เป็นโจทย์ข้อเดียวกับที่เคยนำเสนอมาก่อนหน้านี้นะครับว่าตัวเลข n เนี่ยหาร 2 กี่ครั้งครับจึงจะเป็น 1 แต่ในที่นี้เราเพิ่มไปอีกนะครับจนเป็น 0 เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มไปอีก 1 ครั้งจากที่เคยคำนวณ นั่นก็หมายความว่า n หาร 2 เท่านี้ครั้งจึงจะเท่ากับ 1 นะครับ ก็สรุปได้เลยครับว่า binary search เนี่ยก็จะใช้เวลาการทำงานเป็น big O log n ครับ ก็คือจะหมุนอยู่ตรงนี้ log n รอบ แน่นอนครับ ของจริงเนี่ยมันต้องหารอีกครั้งใช่ไหมครับ แล้วเป็น 0 เพราะฉะนั้นกรณีเลวร้ายสุดเนี่ยนะครับ ก็จะเปรียบเทียบทั้งหมุนอยู่ในวงวนเนี่ยครับทั้งหมด 1 บวกกับ log n ฐาน 2 รอบ แต่ถ้าเราตอบอยู่ในเชิงของสัญกรณ์เชิงเส้นกำกับนะครับ ก็เลข 1 บวกตรงนี้ก็ไม่มีความหมายนะครับ เมื่อเทียบกับ log n ก็ตอบได้เลยว่าเป็น big O log n แล้วการที่เราเลือกใช้ big O เนี่ยนะครับ เพราะว่าในการทำงานแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพบนี่ครับ ถ้าพบก็จะเลิกก่อน ใช่ไหมครับ ในกรณีเลวร้ายสุดช้าสุดก็จะออกมาที่นี่ ซึ่งก็คือหมุนครบทุกรอบ ดังนั้นการตอบก็เลยตอบเป็นขอบเขตบนครับก็มาดูตัวอย่างของการใช้ while loop นะครับในอัลกอริทึมที่คำนวณหาค่าหารร่วมมากของค่า a กับ b ที่ได้รับนะครับ ตัวอย่างนี้จะวิเคราะห์ยากหน่อยนึง ตัวอย่างนี้เราเคยนำเสนอมาแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นยูคลิดอัลกอริทึมนะครับอัลกอริทึมของคุณยูคลิดนะครับที่หา GCD ซึ่งคือหารร่วมมากระหว่าง a กับ b โดยในแต่ละรอบเนี่ยนะครับ a จะเท่ากับ b ของรอบที่แล้วนะครับ ส่วน b ในรอบใหม่เนี่ยจะเท่ากับ a mod b ของรอบที่แล้ว เพราะฉะนั้นรอบถัดไปเนี่ยนะครับ a ก็จะเท่ากับ 21 นะครับ ส่วน b ที่ตรงนี้เนี่ยครับก็จะเท่ากับ 34 mod ด้วย 21 ซึ่งก็คือค่า 13 นะครับ เพราะฉะนั้นรอบถัดไป a เท่ากับ b ก่อนหน้านี้ แล้วก็ b ตรงนี้ก็จะเท่ากับ 34 mod ด้วย 21 นะครับก็ได้ 13 รอบถัดมาก็ a ก็จะเท่ากับ 13 นะครับ ส่วน b ก็เท่ากับ 21 mod ด้วย 13 นะได้ 8 รอบถัดไปตรงนี้ก็เป็น 8 นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น 13 mod 8 ก็ได้ 5 นะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่ง b เป็น 0 นะครับ a ก็คือหารร่วมมากครับ ในกรณีนี้หารร่วมมากเป็น 1 ให้สังเกตถึงการลดค่านะครับ นะลดค่าลงนะครับ นะว่าจาก 34 ลดเหลือ 13 นะครับใน b รอบถัดไปนะ แล้วก็ 21 ก็ลดเหลือ 8 นะครับ 13 เหลือ 5 8 เหลือ 3 ทำนองนี้นะครับ ลดไปเรื่อยจนกระทั่งเป็น 0 นะครับ เราจะแสดงให้เห็นจริงครับว่าถ้า a มากกว่า b นะครับ a มากกว่า b เราจะแสดงให้เห็นจริงได้ว่า a mod b เนี่ยจะน้อยกว่า a หาร 2 เสมอครับ นั่นก็หมายความว่า a ในรอบนี้เนี่ยนะครับ a ในรอบนี้ นะครับ a ในรอบปัจจุบัน โทษทีนะครับ หมายความว่า b ในรอบปัจจุบันเนี่ยนะครับ จะเท่ากับ จะมีค่าน้อยกว่า นะครับ น้อยกว่า a หาร 2 ในรอบที่แล้วนะครับ เพราะ b ในรอบปัจจุบันมาจาก a mod b เราได้ 13 นะครับ ซึ่งถ้าดูตามนี้คือ 13 ก็จะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ 34 เห็นไหมครับ คือ 17 8 ก็น้อยกว่า 10.5 เนี่ยครับ 5 ก็น้อยกว่า 6.5 เห็นไหมครับ 3 ก็น้อยกว่า 4 นะครับ 2 ก็น้อยกว่า 2.5 นะแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นในลักษณะเช่นนี้เนี่ย เราก็สามารถสรุปได้ครับว่า วงวน while ตรงนี้นะครับ ก็จะหมุนเป็นจำนวน log n รอบครับ นะเพราะว่าค่าของมันลดลง ว่าไปแล้วลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่งในแต่ละรอบ นะครับ การทำงานก็จะ หมุนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นจำนวน big O log n รอบ เอาภาระตรงนี้ก็กลับมาตกอยู่ที่ว่าจะแสดงตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นขอให้สังเกตนะครับว่าถ้า A มันไม่มากกว่า B นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราให้ตรงนี้เป็น 21 นะครับ แล้วตรงนี้เป็น 34 นะครับ ก็จะพบว่าในรอบถัดไปเนี่ยนะครับ เลข 34 ก็จะลงมาที่นี่ใช่ไหมครับ กลายเป็น 34 นะครับ ส่วนตรงนี้ 21 mod 34 ก็จะได้ 21 อยู่ฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมสลับ 34 กับ 21 เนี่ยนะครับ โดยให้เริ่มต้น A น้อยกว่า B รอบถัดไปก็จะได้ A มากกว่า B เองครับ แล้วก็สลับกัน ก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งรอบเท่านั้นเอง เอาละครับ คราวนี้เราก็จะมานำเสนอวิธีแสดงให้เห็นจริงว่าความจริงนี้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มด้วยข้อกำหนดที่บอกว่า a มากกว่า b เราจะแบ่งแยกการแสดงออกเป็น2กรณีครับ คือกรณีที่ b อ่ะมันมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ a ส่วน2นะครับ และอีกกรณีคือกรณีที่ b มากกว่า a ส่วน2ถ้า b น้อยกว่าหรือเท่ากับ a ส่วน2นะครับเราแน่นอนครับเราก็ย่อมได้ว่า a mod b a mod b ก็ย่อมได้มีค่าน้อยกว่า b แน่นอนนะครับ อย่างเช่นอะไรหารด้วย b แล้วเอาแต่เศษนะครับ ก็ต้องได้ค่าน้อยกว่า b ครับ อะไรหาร 10 แล้วเหลือเศษ เศษนั้นก็ต้องน้อยกว่า 10 เพราะฉะนั้น a mod b ก็จะได้เศษจากการหารด้วย b ซึ่งก็ต้องน้อยกว่า b แต่ตอนนี้ b เขาน้อยกว่าหรือเท่ากับ a หาร2นะครับ เพราะฉะนั้นเศษจากการหาร b ก็ต้องน้อยกว่า a หาร2ครับ ก็ถูกต้องนะครับ ตรงตามที่ต้องการ ไม่กรณีหนึ่งครับที่ b มากกว่า a หาร2นะครับ ถ้า b มากกว่า a หาร2นะครับ เราก็ย้ายข้างนะ ย้ายข้าง b ลงมานะครับ ย้ายเอา2ขึ้นไปนะครับ ก็จะพบว่า a หาร b น้อยกว่า2อันนี้เนื่องจาก a มากกว่า b ใช่ไหมครับ a มากกว่า b เนี่ย a หาร b ก็ต้องมากกว่า1นะฮะ มากกว่า 1 แต่ว่า a หาร b น้อยกว่า 2 ด้วย นั่นก็หมายความว่า a หาร b ปัดเศษทิ้งต้องเท่ากับ 1 แน่นอนนะครับ จากนิยามของ mod นะ a mod b เนี่ยนะครับ คือ a หาร b แล้วเอาแต่เศษเนี่ย ก็คือ a ลบด้วย b คูณด้วยการหารแล้วตัดเศษทิ้งนะครับ ใช่ไหมครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่า 10 นะฮะหาร 3 จะเหลือเศษเท่าไหร่นะครับ 10 หาร 3 จะเหลือเศษเท่าไหร่นะครับ เราก็เอา 10 หาร 3 แล้วปัดเศษทิ้งก่อนนะ10 หาร 3 ปัดเศษทิ้งคือ 3 นะครับ คูณกับตัว 3 นะครับ ก็กลายเป็น 9 นะครับ เอา 10 มาลบก็ได้ 1 นะครับ ก็ได้ 1 นะครับ ซึ่งก็ตรงกับการเอา 10 หาร 3 แล้วเหลือเศษ ซึ่งก็คือ 1 เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนิยามนี้ถูกต้องนะครับ ความหมายก็คือตรงนี้ก็คือนิยามของ a mod b นั่นเอง แต่นี้เนื่องจากเราได้แสดงให้เห็นจริงแล้วว่านะครับ a mod b ปัดเศษทิ้งเนี่ยมีค่าเท่ากัน 1 นั่นหมายว่าตรงนี้ก็มีค่าเท่ากัน 1 นะครับ เพราะฉะนั้น a mod b ก็เท่ากับ a ลบ b นะครับ a mod b เท่ากับ a ลบ b นะครับ ซึ่ง b เรากำหนดให้ว่ามันมากกว่า a หาร2นะครับ b เราจากข้อกำหนดตรงนี้นะครับ b มากกว่า a หาร2นะครับ แล้วก็เอา a หาร2มาใส่ตรงนี้นะถ้าเรา a หาร2ใส่ตรงนี้ครับ เนื่องจาก b มันมากนะครับ อันนี้มันติดลบนี่ครับ ลบมันก็หักค่าออกไป นั่นก็หมายความว่า a mod b เนี่ยมันน้อยกว่าครับ น้อยกว่า a ซึ่งคือ a ตัวนี้นะส่วน b ตรงนี้ก็ลงมาเป็น a หาร2นะครับ a ลบด้วย a หาร2ซึ่งก็เท่ากับ a หาร2นั่นเอง ก็สรุปได้ว่า A mod b น้อยกว่า a หาร 2 ครับ ทั้ง 2 กรณีนะครับ ไม่ว่า b จะน้อยกว่าหรือเท่ากับ a หาร 2 หรือ b มากกว่า a หาร 2 ก็ตาม ก็สรุปว่าข้อความนี้เป็นจริงเสมอ ก็ทำให้เราสรุปได้ว่าอีกครั้งหนึ่งว่ายูคลิดอัลกอริทึมที่หาหารร่วมมากเนี่ยนะครับ ใช้เวลาการทำงานเป็น big O log n ครับ การวิเคราะห์กรณีที่เป็น while loop เนี่ยก็จะซับซ้อนกว่ากรณีเป็น for loop แน่นอนครับ เพราะเราต้องศึกษาถึงเงื่อนไขที่ทำให้วงวนนั้นหยุด และศึกษาว่าอะไรที่เป็นตัวเปลี่ยนเงื่อนไขเหล่านั้นในแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับ และนำเงื่อนไขในการเปลี่ยนนั้นนะมาดูครับว่ามันทำทั้งหมดกี่ครั้งเป็นฟังก์ชันอะไร